ข้อนี้นะครับจริงๆนะครับเนี่ยพี่ตุ๊กเขาอยากจะบอกว่านะครับมันเป็นข้อสอบที่พี่เคยเก็งเอาไว้นะครับแต่ข้อสอบข้อนี้มันคือข้อสอบที่ มีการเก็งข้อสอบให้น้องนะครับ น้องไปไล่ดูนะมันอยู่ในคลิปเก่าๆของพี่ตุ๊กนะครับก่อนที่ และปีล่าสุดนะครับปี668เนี่ยนะครับ ก็ออกคล้ายๆแบบนี้เลยน้องสังเกตให้ดีนะในช้อยที่พี่ตุ๊กทำมา น้องเห็นไหมมันมีเรื่องความหนาแน่น มันมีเรื่องความหนาแน่นน้องเห็นป่ะอันนี้มันอยู่ในเกณฑ์ข้อสอบของพี่ น้องไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะ น้องเห็นว่าพี่เอาเรื่องความหนาแน่นมาเล่น นะครับเพราะพี่มั่นใจน้องกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับพี่มั่นใจว่ายังไงความหนาแน่นก็ต้องถูกนำมาออกสอบ แล้วข้อสอบปีล่าสุดก็เหมือนคล้ายๆอย่างนี้เลยคือมี D หรือความหนาแน่นอยู่ในสมการ โอ้โหนี่ไงก็บอกแล้วไงก็มองเห็นอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวน้องบอก <laughs> พี่ตุ๊กว่าจะโม้เมื่อเห็นว่าข้อสอบตรงนะครับ น้องดูให้ดีแล้วกันแต่ถามว่าทำไม พี่พูดมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับเรื่องความหนาแน่นเรื่องความเข้มข้นเนี่ยเป็น2อันที่เขามักจะเอามาผสมปนเปกันให้น้องสับสน มันคาดเดาได้ไม่ยากและ ในโจทย์ ที่พี่ตุ๊กเอามาเป็นเกณฑ์ข้อสอบข้อนี้พี่ทำเองนะพี่บอกกันนะแต่เดี๋ยวพี่จะเทียบให้น้องดูว่าข้อสอบจริงที่ออกมาเมื่อปีล่าสุดเนี่ยมันมีดี หรือความหนาแน่นอยู่ในข้อสอบ เหมือนของพี่ไหมน้องดูให้ดีนะน้องไปย้อนดูคลิปเก่าของพี่ตุ๊กได้ครับพี่จำได้ว่าข้อนี้ พี่คิดถึงเรื่องความหนาแน่นนะตอนนั้นนะพี่ไป ต่างจังหวัดเนาะพี่เป็นนั่งอยู่ในร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับแล้วพี่ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ย ความหนาแน่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เด่นเนี่ยมันโดดเด่นในเคมีนะครับเรื่องความหนาแน่นเนี่ยมันโดดเด่นและความหนาแน่นเนี่ยมันมีอยู่3อย่างมันมีความหนาแน่นที่เป็นของแข็งความหนาแน่นที่เป็นสารละลายความหนาแน่นของเหลว มันมี3อย่างและหลายคนเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ก็เอามาทำเป็น choice ให้น้องดูตรงนี้นะครับแล้วก็ใน choice เนี่ยมีเรื่องของ D ให้เลือกเป็น D1 D2 D3 น้องเห็นไหมน้องกลับไปดูย้อนไปดูคลิปนะมันอยู่ในคลิปพี่คลิปเก่าๆของพี่ตุ๊กนะครับในช่อง TikTok อยู่แล้วนะ น้องกลับไปดูให้ดี อันนี้มันเกิดขึ้นก่อน ประมาณพี่จำเดือนไม่ได้หรอกก็ก่อนที่จะสอบ A'level 68แหละแล้วปี68น้องลองดูข้อสอบเดี๋ยเนี่ยนะครับมี D อยู่ใน choice เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มามี D1 D2 D3 แค่นั้นเองน้องเห็นยัง นะถามว่าทำไมพี่รู้ว่ารู้อยู่แล้วเพราะมุกนี้เนี่ยนะครับมุกนี้เนี่ยเป็นมุกขาประจำของเขาอยู่แล้วนะครับ